ครูบุ๋มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องหน่วยฤดูกาลต่อจากของครูปูนนะคะ ที่ครูปูนสอนเด็กๆไปแล้ว
น้อยหน่าขี้สงสัย ตอนนี้บ้านของน้อยหน่า ฝนกำลังตกลงมา น้อยหน่าสงสัย
ทำไมเดือนก่อนยังรู้สึกว่าอากาศร้อนมากๆอยู่เลย แต่ตอนนี้กลับไม่ค่อยรู้สึกร้อนเท่าไหร่ แต่รู้สึกเย็นสบายเมื่อฝนตกลงมา
โอเคค่ะ เดี๋ยวครูบุ๋มดูเด็กที่เรียบร้อยก่อนนะคะครูบุ๋มจะถามว่าที่เราฟังนิทานไปแล้ว น้อยหน่าเขาสงสัยเรื่องอะไร เด็กๆฟังรอครูบุ๋มก่อนครูบุ๋มเรียกชื่อก่อนเราค่อยตอบเนาะอากระเติร์กค่ะกระเติร์กน้อยหน่าสงสัยแล้วเขาถามคุณแม่เรื่องอะไรนะคะลูก
ฤดูฝนกับฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนค่ะ
โอเคเก่งมากเขาสงสัยเรื่องฤดูใช่ไหมคะเขาก็เลยถามคุณแม่ว่าฤดูคืออะไรอ่าฤดูมีฤดูอะไรบ้างนะฤดูฝนฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนใช่ไหมคะฤดูกาลฤดูคืออะไรฤดูก็คือช่วงเวลานะคะที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของอากาศนะคะของประเทศไทยของเราครูปูนสอนไปแล้วว่ามีกี่ฤดูนะทำนิ้วให้ครูบุ๋มดูหน่อยกี่ฤดูคะชูขึ้นมาเลยค่ะสามฤดูคือฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนสามฤดูประโยชน์และโทษของฤดูกาลนะคะประเทศไทยของเรามีสามฤดูเริ่มที่ฤดูแรกที่ครูบุ๋มจัดมาให้ก็คือฤดูที่เป็นปัจจุบันของเราเดือนนี้เลยนะคะเด็กๆอ่ะครูบุ๋มลองแก้มใสค่ะเมื่อกี้แก้มใสเห็นครูบุ๋มในวิดีโอไหมคะ
เห็นค่ะ
บุ๋มอยู่ในฤดูอะไรคะลูก
เห็นเห็นในฤดูฝนนะคะ
<laughs> ฤดูฝนนะคะเด็กๆมาดูประโยชน์ของฤดูฝนมีอะไรบ้างอ่าเขาบอกว่าสร้างความชุ่มชื่นให้กับพื้นดินพื้นดินของเราจะมีความชุ่มชื่นนะคะทำให้ต้นไม้ได้รับน้ำดูดซึมธาตุอาหารแล้วก็เจริญเติบโตงอกงามโตไปสวยงามเลยนะคะและก็ยังมีน้ำไว้ให้เราได้ดื่มไว้ให้เราได้ใช้ใช้ประโยชน์จากน้ำนะคะแล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์เด็กๆดูในภาพสิคะและเด็กๆมาดูโทษของฤดูฝนฤดูฝนก็มีโทษเหมือนกันนะคะมียุงสัตว์พวกนี้จะชอบออกมาในหน้าฝนนะคะเด็กๆไปจับได้ไหมไปจับได้ไหมคะไม่ได้นะเด็กๆเห็นเด็กๆต้องหลีกเลี่ยงเลยเพราะอันตรายงูเดี๋ยวงูจะฉกได้อันนี้ก็กัดได้นะคะและยุงก็เป็นพาหะโรคไข้เลือดออกเลยเวลาที่ฝนตกน้ำขังนะคะยุงจะชอบมาอยู่